นะคะ เอ่อ เราก็คิดว่าอ่าวิ่งไป ร้องขอความเป็นธรรมนะคะอืมจากทางอ่า ฝ่ายปกครองคือทางปลัดและนายอำเภอแล้วเอามาพูดในไลฟ์สดเหมือนกับว่าเขาจะช่วยเหลือในเรื่องของการที่จะ อ่ามาเอาผิดในเรื่องของ ในเรื่องของการที่อ่าเจาะบ่อน้ำมันโดยไม่รับอนุญาตเนี่ย เพราะเพราะว่าฟังเขาวันนั้นอะ วันที่เขากลับจากอ่าอำเภอเขาพูดประมาณว่าเขาจะหาทางทางอำเภอจะหาทางออกเรื่องนี้นะว่าว่าทุกคนอะหลายหลายต่อหลายคนก็มีการมีการเจาะบ่อน้ำมันเหมือนกัน แต่ว่าถ้ามันผิดมันก็ต้องผิดทั้งหมู่บ้านอะไรประมาณเนี้ย แล้วมันวิ่งไปร้องขอความเป็นธรรมเพื่อที่จะให้มาแก้ไขเรื่องนี้และก็ได้คำตอบว่าทาง อำเภอนี่รับเรื่องแล้วก็จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ว่าสดิเออไอเราก็คิดแล้วคิดอีกอยู่นะว่า ทางอำเภอเขาจะมาแทรกแซง หน้าที่รับผิดชอบ เอ่อของหน่วยงานอื่นแบบนี้ได้ด้วยเหรออะไรแบบเนี้ยอืมเออแต่มันนะยังยืนยันว่าเออทางอุ้ยวันนั้นอะไปไปอะไรนะ บ้านบ้านนาโคก บ้านนาโคกจิกไปเจอในอำเภอบ่ในอำเภอมาหันบ่เออออกมาเว่าว่าเขา อัน ด่วนกระตือรือร้นจะแก้ไขจะอะไรเรื่องนี้เอออย่างรวดเร็วอย่างฉับพลันอืมคือว่าหลังจากที่อัน หลังจากที่มันไปร้องเรียนไปร้องขอความเป็นธรรมแล้วอ่ะ ทางอำเภอน่ะ เอ่อก็กระตือรือร้นให้ความสำคัญเหมือนจะมาแก้ปัญหาเรื่องนี้นะอืมค่ะพี่โสพลนะอืมบันแล้ว มาวันนี้ นะผลมันออกมามันไม่ใช่ว่าเขาจะไปแก้ไขในปัญหาที่สิ่งที่คุณทำผิดนะเขาจะไม่แก้ไขปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำของของหมู่บ้าน เออคนละเรื่องกันเลยจ้า คนละเรื่องจ้าเขาสิจัดสรรงบประมาณลงมาอืมให้บริหารอันน้ำอุปโภคบริโภคจ้าเออคนรวดเร็วทันใจเร็วไง <laughs> พี่ปุ้ยสวัสดีค่ะนะเขาจะจัดสรรงบประมาณลงมาแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำจ้าบอแมนเขามาแก้ไขปัญหาการขุดเจาะไม่ได้รับอนุญาตเออ <laughs> เต้เขาโกเจ้าของค่ะโอ้ย <laughs> กูก็นึกว่าสิมาแก้จะมาแก้ดำให้เป็นขาวอืมเอออย่างที่พูดนะแม่พูดประมาณว่าเขาจะมาแก้ว่าเออมีความผิดจะไม่ให้มีความผิดอะไรอย่างเงี้ยบ่แมนจ้าเออเขาจะแก้ไขปัญหาเรื่องเอ่อการขาดแคลนน้ำอืม ซึ่งท่านก็ทำถูกแล้วแหละ ถ้าสมมุติว่าน้ำใช้น้ำกินนี่ เพียงพอนี่ก็ไม่มีใครจะเจาะหรอกค่ะบาดาลนะมันต้องเสียเงินแม่นบอเออคันจะถ้าจัดสรร น้ำอุปโภคบริโภคเพียงพอแล้วผู้ใดสิเป็นบ้าเสียเงินเจาะบาดาล แม่นบออืม ค่ะ ถ้าประปามันพอใช้น่ะอืม ทีนี้ <laughs> มาว่าเอาเข้าข้างเจ้าของว่าเขาน่ะสนใจเอ่อทางอำเภอน่ะอ่าสนใจที่จะหาทางออกร่วมกันแก้ไขปัญหาร่วมกันในเรื่องนี้ว่าซั่นเอาไปเอามามันคนละเรื่องจ้าอืมหมายถึงเขาจะหาอ่า
สรุปว่าสรุปว่ามันตั๋วเขา
เอามันตัว <laughs> มันตัว เอฟ ซี <laughs> ตัวจนตัวเขาตัวข่อยพร้อม <laughs> ข่อยก็ว่าเมนอยู่บ่ อืมทางอำเภอเขาสิมาแทรกแซงขนาดนั้นบ่ผิดก็คือผิดระเบียบคือระเบียบกฎหมายคือกฎหมายค่ะมันสิให้มันสิให้นายอำเภอมาแก้มามามาการันตีว่าอย่าเอาผิดมันเด้อจังสิมันก็บ่ได้เด้เขาสิเอาคอมาลองเขียงเหรอคะอืมเนาะเออ มาเว้านะ เขาก็จนเสื่อมันดิเห็นไหมการแอบอ้างนิสัยนะนิสัยของการแอบอ้างการอ้างผู้หลักผู้ใหญ่การอ้างเจ้าใหญ่นายโตของมันนี่เออนะคอยดูไปเรื่อยๆนะแต่ละเรื่องแต่ละอย่างน่ะอืมนะการที่เอามานำเสนอนะอย่าบิดอย่าบิดค่ะอืม นะ ด่านคือมาแต่หาข่อยเจ้าก็อยู่ เออจ่ายค่าด่านจ่ายค่าด่านก่อนแม่เป็นสิ <laughs> นะอืม เออแล้วมาพูดพูดทำนองว่าอ้างเจ้าอ้างนายน่ะแม่กับชาวบ้านเพื่อที่จะให้ชาวบ้านนี่กลัวเออแล้วก็เกรงอิทธิพลนะแม่ว่าเจ้าของนี่เออเข้าถึงเข้าถึงอัน เจ้านายน่ะแม่เออสิประมาณนั้นอีนี่น่ะนะเออไม่เห็นเหรอมันชอบอ้างอ่ะ ตัวตุ่นน่ะอืมอีหยังอีหยังกะซี่ไปแต่ผู้ไปสถานีตำรวจค่ะไปนู่นเลยค่ะอืมขนาดอันสิขอเบิง statement มันยังบอกให้ไปเอาอยู่อันสถานีตำรวจเลยอืม คนคนเขาเรียกว่าอะไรขู่บ่พูดจาข่มขู่โดยการแอบอ้างอืม นิสัยน่ะอืม ค่ะ <coughs> เอามาอ้าง <laughs> มามาเรื่องความจริงเปิดเผยอืม พอความจริงเปิดเผย <laughs> เออจริงเขารับคำเขารับคำร้อง เขารับคำร้องทุกข์ เอ่อจากประชาชนว่าเออเขาจะแก้ปัญหาในเรื่องการขาดแคลนน้ำของหมู่บ้าน <laughs> ก็แม่เขาจะแก้ปัญหาเรื่องการอ่าขุดเจาะบ่อน้ำมันโดยโดยไม่ได้รับอนุญาตนะจ๊ะ เขาที่แก้ปัญหาน้ำให้เออให้มันพอใช้เออรู้สึกว่าจะมีการเอ่อ อ่าหางบประมาณมาทำแท้งน้ำอืม แท้งน้ำแล้วก็ อ่า อ่า อะไร แท้งน้ำแบบ แบบระบบประปา อืม ตุนเทา <laughs> ใช่ไหมอืม แบบระระบบประปาน่ะ เออทำได้ก็ดีนะ อืม ในส่วนนี้แต่งบประมาณมันก็ไม่ใช่แค่มีแค่หมู่บ้านเดียวเนาะอืม ค่ะ จะไม่รู้จะรอนานแค่ไหนเลยเออ แต่ก็ดีเหมือนกันนะคะ ที่จะอ่าเข้ามาแก้ไขในในเรื่องของเอ่อเรื่องขาดแคลนน้ำเนี่ย อืม นะ ถ้ามีน้ำประปาข่อยกระซิบข่อยกระซิบว่าใส่น้ำบาดาลค่ะ <laughs> เออ นะ อืม ค่าไฟแต่ละเดือนเนี่ยก็เพราะบาดาลนี่แหละค่ะนะคะ อืม แต่ละเดือนนี่สี่ห้าพันพุ่นน่ะ อืม ค่ะ
ห้าพันเลยนะ
อืม ก็บ่มาแก้กันตั้งแต่ข่อยยังบ่ทันได้เจาะพู้นเนาะ <laughs> จะบ่เสียเงิน <laughs> เออ นะ อืม ถึงหรือยัง
เก้ากิโล
อืม นะคะ อ่า สรุปแล้วคือ แอบอ้าง <laughs> เขาแก้ไขอีกเรื่องนึงมาบอกอีกเรื่องนึงเว้าเข้าข้างเจ้าของ <laughs> เอออยากอายดิอืม นะ อยากอายดิเขาไม่ได้มาแก้ไขเรื่องที่อั่นเสียผิดเรื่องบ่ขออนุญาตบ่ขออนุญาตในการขุดขุดบ่อน้ำมันเด้ อืม นะ
สรุปแล้วก็บ่ได้อันนั้นให้มันแล้วแม่นบ่
เออ เจ้าคุณได้ค่าแรงมื้อละสามร้อยพี่บุญคำมันสิซ่อมโทรศัพท์ มันเฮ็ดงานได้สองมื้อก็ได้หกร้อยยังเป็นหนี้แม่อีกสี่ร้อยเลยบัดนี้ อืม ค่ะ